อันนี้ก็ คืนฝนตกครับประมาณ4 ทุ่มนะครับ ที่ทางเดินริมโขงนะครับ ก็ อีกแม่น้ำโขงครับ สวยครับ <laughs> ไฟสวย โอ้ นี่ก็กินข้าวเสร็จก็ มาเดิน นี่ก็ ประมาณ4 ทุ่มครับก็จะมีร้านค้าต่างๆนะครับ สองข้างๆเมื่อกี้ไปทานอาหารที่ บางรักแอทหนองคายนะครับ ก็ เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาค่ำคืนก็จะมีร้านอาหารทั่วๆไป มีหลายร้านนะครับ บอกได้ครับเพื่อนมีเพื่อนอยู่ก็จะแนะนำร้านไหนที่ ชอบสไตล์แล้วแต่สไตล์นะครับ ฝนตกประมาณ4 ทุ่มครับ คนนั่งเต็มเมื่อกี้ครับเลยเก็บกัน เข้ามุกเข้าไปใน ร้านข้างในครับ